เพราะว่าทางนั้นบางทีเฮาสิเฮ็ดเฮือนใส่ปลูกเฮือนใส่เด้ ก็เอาเสามาจากอนาพุแล ห้องห้องน้ำนะอยู่พุ่นบ่จ้ะวะ
มาอันนั้นก็ อืม
แม่นบ่
แล้วก็ตอนนี้ก็เฮือนครูห้องน้ำ
อ๋อห้องน้ำนี่ต้องการทางหลังเนาะ
เด้อ
เดี๋ยวเพิ่นมาจังเว้าใหม่เรื่องห้องน้ำนี่
ขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีเชื่อนที่เชื่อน ห้องน้ำให้อันแม่น้องแรกอะขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้ อยามเจ็บยามเจ็บยาใดคำขายยามีเด้อ
โดยว้าวพุ่นเนาะบรรยากาศยามสวยๆพี่น้องเอ้ยบดคักอีหลีมื้อนี้เบิ่งแหน่ เพิ่นจูดแล้วขี้เหงื่อเพิ่นกันเนาะกะยะเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แป้นคักอีหลีบัดนี้ มาเนาะใครแต่บดได้มื้อนี้ <laughs> อ่าเรื่องกระต๊อบอีหยังนี่ก็ฟังไปก่อนพี่น้องว่าสิ อ่า เฮ็ดเป็นเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดเป็นบ้านเลยเพราะว่าเฮ็ดกระต๊อบก็เดี๋ยวสุดท้ายก็ได้เฮ็ดคือเก่า อ่าเพราะว่ามันก็ได้ม้างอีกได้พี่น้องเนาะ ก็ว่า งบทางไอ้ธงเพิ่นก็เว้านำเอื้อยแสงเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะว่าสิซื้อเสาดินอีหยังหั้นนะโดยก็ออกกันไปหั้นแหละบ่พอจังใดกันเนาะจังว่ากันใหม่พี่น้อง ถ้าว่าเฮาเฮ็ดอันเสาแบบนี้ก็เดี๋ยวก็ปวกขึ้นอีหยังก็เดี๋ยว ได้มากอีกพี่น้องเนาะมันบ่มั่นคงหั้นแหละ เฮ็ดเสาอันดินเลยเฮ็ดเฮือนดินเลยก็โอเค กลัวเนาะ โดย โอ้มาทางนี้ก็ เอาสบายดีเด้อ
สบายดี
แม่มาปลูกต้นข่าพี่น้องเนาะนี่พอดีงามเลยแหละนี่ <laughs> มีผุ่นใส่น้ำบ่
อืม
ผุ่นยังอ่ะนะ
ไก่
โอ้ผุ่นขี้ไก่แม่ ขุดมาจากสวนพอแหละเนาะ อืม
มึงเอาใช่ หรือสามนั่นแหละ
พอดีแล้วสำนีเดียวมันก็ขึ้นอีก เด็กๆบ่ได้มานำบ่มื้อนี้ <laughs> ไม่ได้ว่าขี่มาสองคน
มาลำหลัง
อืม มีหน่อแล้วเนาะโทษทีขึ้นไวอยู่ได้อันนี้ อืม ว่าปลูกต้นคา
ตัวมันตัวมันมาออกนอกเนี่ยมันตาย
อืม
หาหาตัวมันออกนอกดิ
เลย เพิ่นปลูกข่าก่อนพี่น้อยเนาะมาเผื่อมีน้ำเนาะพอดีแหละดินก็ยังสุ่มอยู่ ใช่แต่แถวนี้นะมีน้ำแน่นี่เบิ่ง ว่านนี้ผู้บงก็มาอยู่บ่ว่านนี้
มันมาตอนค่ำตอนเลิกเลิกการ
อ๋อ แม่นแม่นค่าเวียกเนาะจังใด เฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยแต่บ่เฮ็ดก็แห้งแล้วแล้วบ่มีเงิน อืม น้ำก็ว่าสิได้แต่มื้อนั้นก็บ่ได้ซ้ำพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นยังคาเจาะให้คนอื่น
ว่าได้ก่อนตอนตอนแรงบ่
แม่นเพิ่นว่าว่าตอนแลงว่ะ อาจจะพังเบิ่งหั้นแหละ เนาะ ใครแต่เพิ่นกับพี่น้องเนาะมีข่าวดีมาพร้อมกันเลย <laughs> ผู้วงต้องสิดีใจเนาะเพิ่นยังบ่ฮู้ได้เนาะว่าสิอันนั้นนี่มีข่าวดีนี่เนาะ <laughs> ไปแต่เวียก พอดีแหละมื้อนี้ก็มาก็เฮาก็มาอัน มาแจ้งข่าวดีเจ้าน้ำหั้นนะ เรื่องห้องน้ำโดยเพิ่นก็สิอัน ขุดขุดคุ้มอีหยังก่อนต้องมาแทกก่อนว่าสิเอาเท่าใดเท่าใดหั้นนะ เนาะก็เดี๋ยวทางผัวเจ้าหั้นแหละ
เราสิมาน้ำหลังเอาไปใช้น้ำมัน
อ๋อเพิ่นมานำหลัง
โดย
ถ้าว่าเฮาอันสิเฮ็ดห้องน้ำนี่เฮ็ดทางใด
ทั้งพูด
ทางทางทางหลังนี่บ่
นะ
โอ้เฮ็ดทางแจ้นี่บ่
ท่านแจตอนนั้นเด้
อืมเพราะว่าทางหน้าก็สิเจาะน้ำแหละเนาะ แม่นเลย
แล้วก็เฮาอันเอ็ดคนครูเอาทางหน้าหันเด้ทางนี้เอ็ดหน้าบ้าน
อืม พอดีพอดี ห้องน้ำนี่ต้องเฮ็ดทางหลังพี่น้องทางหน้าแล้วเฮาต้องอัน เจาะน้ำแล้วก็เฮ็ดเรือนครัวอิหยังนำหั้นแหละ อืม ก็เรื่องท่ออิหยังนี่มาตามหลังเพราะว่าเฮาก็ ขุดอิหยังมันก่อนหั้นนะ ขุดแล้วก่อนพี่น้องมันจั่งเอามาแล้วให้เพิ่นเอาลงให้เลย เอาต้นขามาปลูกมื้อนี้ก็ เด้
วันจะวันที่ เพื่อนน้องแลเอาวัน เขากินข้าวมาเฮิรนแต่เฮิรนอายเพิ่นปลูก
อืมแม่นแล้วเอาหัวยิงไข่มาปลูกใส่น้ำ คักแล้วอันนี้
ปลูกยังไข่ปลูกแท้ปลูก
แม่นๆปลูกทางหลังหั้นแหละพอดีงามเลย
กับปลูกทางหน้าทางเต็มหัว ไม่ใช่เอาต้นมะฮุ่งปลูกน้ำอีจ้ะ
แม่นเอามาหุงมาปลูกแถวแคมป์หัวนี่งามแล้วนี่ ก็กว้างเติบได้พี่น้อยดินนี่ก็
นั่นไปย่านนั้น แบ่มากินสิเลี้ยงปูมาโครตั้ง
แต่ว่าแบะหาแล้วมันบ่มีอันนี้แบบนี้เนาะ
ยันแบ่ นี่มีแตะนาง
ตอนนั้นมีแต่หนางแบบนี้นี่โอเคเลย
ยัน อันนั้นมาโคร น้ำมาโครตั้งมาปลูก มันมีตานางคือนี่หนนะ
อืม แม่น
นี่พยันแบ่เขาเฮามากิน
แบะหลายซ้ำเนาะเฮาสิโทษก็บ่ได้แหล้วพี่น้องบ่มีอันตะนางแบบนี้ <laughs> ต้นขายังมาปลูกก่อน เสาอันนี้ก็เฮ็ดกระต๊อบอิหยังก็ได้เด้เนาะ
ได้ยังแล้ว
เสาอันเสาไม้กระดาวนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องอัน เฮ็ดอิหยังก็เพราะว่าทางเพิ่นก็มีงบแล้วเนาะ ไปแซงเพิ่นนั่นแหละพี่น้องมีงบซื้ออันเสาอิหยังบ่หรือว่าน้ำไม้ทงก็ยังบ่ฮู้เนาะ เพราะว่าคุยนำกันอยู่ เพิ่นก็เรื่องสร้างบ้านนำหั้นแหละ ถ้าเฮาสิเฮ็ดกระต๊อบอีกเทื่อหน้าก็ได้ม้างอีกแล้ว
เบิ่งเชิงอยู่บ่วะ
บ่เทิงก็บ่เป็นหยัง <laughs> อย่าแหละ ถึกแท้มันก็ต้องยับเข้ามาในนะคะว่าโอเค เอาส่ำนั้นแหละ
ผู้มันสุดผู้
อืมเอาสุดเลยโลดจังงาม เวลาขึ้นนี่ก็คักแล้ว
เนี่ยมักถั่วตั้งมาปลูก
ถ้ามีตะหน่างก่อนจะเอามาปลูก <laughs> ยังบ่มีตะหน่างสิเอามักถั่วมาปลูก
ตัวเอง ตัวเองไปให้มักปลูกช้ำ
อืม ปลูกคักแค่ได้นี่
อยู่แห่นพัด สร้างไก่ คุณพัด
แม่น
ไก่ให้หมกปลูกมักแตงกะไก่เข้าไปซะลึก ยังมักแตงสามคุม
อืม เนาะเห็นอยู่ผู้วงถ่ายคลิป แม่เพิ่นปลูกพี่น้องเอ้ย
มันเป็นดอกแล้วได้ทันใด
อ๋อ ทางอันน่ะเพิ่นก็มักปลูกคือกันแหล้วอยู่แบบนี้เนาะเฮาก็มีแต่ปลูกหั้นแหละ
มันเป็นดอกพางแล้วมัน เป็นหมากเลย
อืม มีแต่ให้อันทางลุงเพิ่นหั้นแหละมาแทกเรามาเลย เรื่องห้องน้ำก็
ก็
แทกแล้วก็ขุดอิหยังซอยกันหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นมีแมสอยู่ติ
มีแล้ว
มี เราก็คงสิพอเฮ็ดได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแทกเบิ่งเนาะว่าจั่งใดเอาส่ำใด ตอนแรกว่าสิให้อันแก่กระต๊อบอิหยังมาหั้นแหละแต่ว่ามันยังบ่มีรถไถจักเพิ่นสิหาได้หรือบ่เนาะ แก่มันมานั่งก่อนหั้นแหละ
มา ไว้ อยู่บัดนั่นแหละบัดเฮามาแล้วก็เช้า มีบ่อยู่แดดก็ด้วย
อืม ดินนี่ถือว่างามเลยพี่น้องเบิ่งแหน่เนาะขอเบิ่งหน่อยเด้อผู้ <laughs> บักอื้อเหลือบักใหญ่หนึ่งจะเบิ่งไหม เออ ดินใกล้กันพี่น้องเนาะส่องๆเบิ่งก็ได้อยู่ดอก <laughs> อืม เพิ่นปลูกเนาะเต็มเลย ปลูกหัวข่า อันแถวอันดินนั่นนะคะเจ้าของ สวนหม่องเจ้าเผาน่ะบ่มีบ่ต้นมะม่วงน้อย
บ่เราก็ซื้อมาปลูกคือกันนะ
อ๋อ <laughs> เราก็ซื้อติเอาของเพิ่นมาปลูกพอดีเพิ่นหายเนาะ ถ้ามีเงินน่ะจั่งซื้อเอามาปลูกเอง ปลูกแถวๆแคมป์หัวนี่พอดีงาม
มาใหม่
เพิ่นเปิดเพลงพี่น้อยเนาะอยู่เฮือนใกล้นี่ก็ได้จักสิรอดหรือบ่ได้นี่ <laughs> แฮงแก้บ่เป็นซ้ำ เพราะว่าเห็นเพิ่นว่าอันติดลิขสิทธิ์แล้วว่าอ่ามันขึ้นแดงอะนะ มันสิแก้ได้แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็น จะสิเอาจนสุดเลยบ่
เออ
อ๋อปลูกมาสุดเลย เพิ่นเอาผุ่นมาแต่เฮือนเลยอันนี้
ยุ่นบ่มีแถวนี้เนาะ
<laughs> อืมโดย
มัน ดินบ่งามเฮาใส่พุ่น
แม่น น้ำอยู่มีน้ำมีหยังโอ้ยสบายแหละ ปลูกผักอีหยังฮดใกล้ๆ มึงเนี่ยเพิ่น
ยัง จะหากินไข่แล้วก็
อันเบิ่งเพิ่นปลูกมะเพชรนี่ก็เอาแต่อยากปลูกเนาะ อื้องามมันดินแถวนี้ อ่าหับห้องว่างามพี่น้อยเนาะเบิ่งเนี่ย อ่าผักอันมักบัวเพิ่นเนาะ มีหน่วยใหญ่ๆเลยมักบัวมีหยังคือยามนี่ก็มี
หมบแล้ว
มักบัวแรง
อืม
เบิ่งคือเพิ่นบ่ได้ค่อยฮดเด้เนาะ ยังเป็นพี่น้องดินแห้งๆ
บงหอนปลูกยามแรงหั่นเด้
อืม เลย ดินนี่ถือว่างาม มีดินกว้างๆนี่โอ้ปลูกขายยังได้ขายแล้วเบิ่งนี่บักเพชรอีหยัง
แล้วยังอัน มาเดือนอันเดือนหกก่อนสิเอาบวบมาปลูก
อืมเลย
ดินเดือนนี้ก็พอแล้ว
ดินแข็งซ้ำ
มันแข็ง
ค่อยขุดแล้วเนาะ น้ำมาแป๊บเดียวเลย คราวนี้น้ำนะอืมกินข้าวมาแล้วบ่นี่มากินแล้วบ่
ดินเลย
ได้ยังกินนะ
ทิพไข่มดแดง
อ๋อสูบไข่มดแดง ไงพี่น้องเอ้ยต้นขามีหน่อๆมานี่ เป็นไวอยู่ดอก
จำนี่ก็พอแล้ว
ดินดินมันแข็งเนาะ
อืม
ตัวนี้ผัดอ่อนอยู่ตัวนี้ มีหน่อมันอยู่
หมด เป็นเนี่ยไปพูดกันนั้นบ่
ในหมองสุดนะคือมีแต่หมดแท้ <laughs> มีแต่หมดแดง
อืมมดแดงแค่นั้นเนาะ เราใช้เป็นอืมอืม อืมหมูมดจับ
คุมหน่อยคุมหน่อยบอกลงอีกหน่อยนึง
คุมมันน้อยโพด
<laughs> ลงอีก มื้อนี้บรรยากาศคือบดหน่อยเนาะ <laughs> เพิ่นเจาะน้ำนี่พอดีแลพี่น้องบรรยากาศบดแต่ว่าเพิ่นค่าไปเจาะทางใหม่
ตอนแรกจังโมงนี่เป็นสีมาพี่เนาะ
จักพังเบิ่งแล้ว มาค่ำก็แล้วไวได้เพิ่นเจาะแป๊บเดียว ก็บ่ไหวแล้วเนาะก็ประมาณแปดเก้าโมงพู้นแหละ เพื่อสิแล้ว มีน้ำแล้วก็ฮดบัดนี้เป็น ค่ะแล้ว ต้นมังหุงมีอยู่ติอยู่สวนเพิ่นนะมีบ่
ต้นเดียวนะ
อ๋อมีต้นเดียว บางหม่องนะป้าเกิดขึ้นเท่าใดเป็นสวนแบบนั้นนะเกิดขึ้นเองเลยน้อยๆน้อยๆ
เชิญ ปลูกแถวนี้เลยแถวอันนั้นเลย
อืมแม่น
เขาน่าจะปรุงขึ้นลง
ปลูกทั้งแคมลงไปเลย <laughs> พอดีงาม
ปลูกหน้าปลูกหน้าบ้านได้แล้วก็ปลูกอัน นั่นนะ
ดินมันก็บ่แข็งปานใดดอกแต่ว่าเราบ่มีน้ำมันเลยอันนั้น มาอันนี้
มาเดินไฟลายเนาะ
อืม เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะดิน <laughs> มาปัดมากวาดแล้วก็แป้นพู้ บรรยากาศบดอีหลีมื้อนี้ ปลูกต้นข่าก่อนเนาะ อืม โอ้พี่น้อง <laughs> เพิ่นปลูกทางนี้แล้วแล้วก็เลยมาแต่เอาน้ำ <laughs> ไปตักเอาน้ำอยู่เฮือนอันแม่น้องดอนบ่
แม่
อืม เอามาหดเบิ่งนี่ อ้าน้ำเพิ่นก็ใสๆเนาะ หดต้นข่า ใครแต่อยู่หลุมมันจะใส่พุ่นเลย หดตัวนี้นำ อืม พอดีงามแหละ อืม
เมย ตี
เฮ้ย
มันสิ อัน นั่นเว้า นางเว้านั่น วันใช้ไพ่อันใช้ไดดูดขึ้นนั่น นั่นบ่ได้เพิ่นเว้ามันบ่ขึ้น
บ่ เป็นเป็นหยัง กะมันเป็นนำบางหม่องได้บางหม่องก็ได้บางหม่องก็บ่ได้อันนี้
จังแล้ว
เรื่องเจาะน้ำนี่มันบางอันก็สูบเอาเด้บางบางบ่อนนะเพิ่นใส่ได้ก็ได้ คืออันหม่องลูกเจ้านะ มันเป็นนำบางบ่อนหั้นแหละ ใส่คักเอาน้ำเพิ่นเนาะ <laughs> มื้อนี้นะทางเพิ่นยังบ่ทันมาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าได้ยินว่าเราเจ็บท้องมันเป็นกระเพาะบ่
อืม
อืม เป็นกระเพาะนำ เพราะว่าถ้าเรามาก่อนแล้วเพิ่นจังแทกเรื่องของน้ำมันก็ต้องแทกก่อนนี่แหละจังขุด ขุดแล้วก็ขุดลงไปก็แทกอีก อืม แล้วบัดนี้ แทกอันนี้ อ่า บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้บ่แดดปานใด เอาหม้องอันนั้นจะปลูกหยังใส่ซะ <laughs> คืออ้อมมันน่ะแม่นอยู่ ต้นผักคะบ่เออต้นผักคะ อืมแล้ว บรรยากาศก็พาพี่น้องไว้คักเลยมื้อนี้ อืมเบิ่งเพิ่นขุดเสาเนาะ เลิกแฮง อืม เสานี้
นั่นเด้
เป็นจัง
มาเขามาควัดกินแล้วนี่
บ่ เออ มากับขวดซิเนาะ
อืม
พวกนี้ <laughs> ขวดเนาะพี่น้องเอ้ยอันนี้โอ้ต้นผักคะใส่ผุนขี้แบ้แล้ววะ
อืม
อืม
แม่อันเอาอันนั้นมาใส่น้ำ
อืม ได้แล้ว
เอาอัน ปุยอันเดียวปุยเล็กอันเดียว
อืม
ใหญ่ไว้
แตกคักคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งในเสาเพิ่นก็ได้เนาะแตกอีหลีอันนี้ แตกครึ่งเลยไม่อันนี้แต่เก่าโอ้มักสู่เฮาเอามาเฮ็ดถ่านแท้ได้นี่นะ
เอ๊ะตอนนี้ก็ได้นะตีเนาะ
เฮ็ดอ่ายังห้องน้ำบ่
ไอ้ตู้มานะ
เฮ็ดกระต๊อบนะ อ่ายับออกทางหน้าเนี่ยก็ได้เพราะว่าอย่ามันเฮ็ดเฮือนนะอย่ามันเกะกะได้
อืม
เท้าเฮ็ดอันตูบนะตูบเฮาสินั่งแม่นแม่น
ทางพี่บ่
มันต้องยับมาทางหน้าหน่อยนึง
เนาะ
เวลาเฮาเฮ็ดอันเฮือนเฮาก็สิเฮ็ดยับเข้ามาในเด้
นี่เนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ
ตรงนี้ก็โอเคอยู่ เวลาเฮาสร้างบ้านขึ้นแล้วมันสิเกะกะถ้าเฮ็ดอยู่หั่นนะมันต้องยับ
เขาเฮ็ดเพื่อนได้หนังนะ
อืมแม่นแม่น มันก็เฮ็ดมุงจบดีหั่นแหละ
ก็มุ่ง
บางทีเฮาอยู่เฮือนเฮาเพราะว่ามันร้อนเด้จ้ะ <laughs> อยากออกมานั่งอยู่นอกก็มีได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วก็เฮ็ดแต่ทางนั้นก็
อืม
เสาสูงสูงบางทีก็ตามห้อยน้ำไหลลงทีเด้
แม่นแม่น เฮ็ดให้มันน้ำไหลลงเนาะเป็นกระเถิบเลยหั่นนะ เพราะว่าทางนั้นบางทีเฮาสิเฮ็ดเฮือนใส่ปลูกเฮือนใส่เด้ ก็เอาเสามาจากอันน่ะพู้นแหละ ห้องห้องน้ำน่ะอยู่พุ่นบ่จ้ะวะ
บ้านนั้นก็ อืม
แม่นบ่
แล้วก็ตอนนี้ก็เฮือนโคห้องน้ำ
อ๋อห้องน้ำนี่ต้องการทางหลังเนาะ
เดิน
เดี๋ยวเพิ่นมาจังเว้าใหม่เรื่องห้องน้ำนี่มาแทกเบิ่งก่อน อ่า โอเคแล้ว เสาก็เนาะไม้อิหยังก็มีแล้วเด้
ว่าว่าอันนี้ก็ได้เนาะตีเนาะ
ได้เฮาเอาเฮ็ดเสา
เอ็ดกระเทิบเอ็ดอันนั้นซื่อๆ
แม่น มันและอันนี้ก็บักใหญ่นะ เสาใหญ่เติบ
ไว้ดีกันนานมาปู้
เพิ่นนั่นคาบอยากบ่จัก
บ่ได้ใจอีกเด้ออีตายบ่ละปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
<laughs> บ่ได้ใจว่ะ <laughs> ใจร้อนหลายเนาะใจเย็นๆ
กูนี่ใจฮ้อนกูได้
<laughs> อืม เฮ็ดค่อยเฮ็ดหั้นแหละเนาะค่อยเป็นค่อยไปหั้นแหละ นี่ ที่สำคัญก็คือห้องน้ำหั้นแหละแถวนี้เพิ่นมาอยู่เพิ่นก็มีเบิดเลยได้เนาะ เด้อันนี้ก็มีเบิดเลย
เฮ็ดบุกเดี๋ยวนี้ก็ได้ดินยังอ่อน
แม่นแม่น
ไปทางน้ำยังอ่อน
อืมทางน้ำทางหน้านี่ก็โอเคแล้ว มาเพิ่นมาจั่งเบิ่งกับเพิ่นไหมตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันมาอยู่เด้ อืม หรือว่าเราต้องเมื่อก่อนบ่อันนี้ก็แดดเลย ต้องเมื่อก่อนนั่นแหละมาจั่งมาใหม่ บ่มีหม้องอยู่แหละพี่น้องเนาะมาก็แดด แดดคักเลยแถวนี้ อืม
ตอนแรก
เบิ่งแหน่ เนาะ มาก็พอดีมาเว้าเรื่องห้องน้ำอิหยังนี่แหละพี่น้องเนาะมาว่าสิเฮ็ดจั่งใดหั้นนะ นี่แต่ที่สำคัญก็คือขุดก้อนจังว่าเอาท่อมา เอาท่อ
ป้าอยู่นี่ก็ได้นะ
ได้ได้ บ่เป็นหยังดอก อืม งามคักปานหยังต้นข่า ปลูกแคบหัวเลยพี่น้องเอ้ยคักอีหลี
วันนี้จะได้ ก็กินข้าวอีกบ้าน
อืมมีแต่ต้นต้นอันหัวติ้งไข่แล้วมาปลูก พอดีคัก อืม โดยพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ สิขอจบก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาแจ้งข่าวดีเพิ่นเรื่องห้องน้ำห้องหยังนี่แหละเนาะ อ่าต้องขุดก่อนเรื่องเสานี่ก็แม่นทีหลังอ่า เสาเฮือนก็มีพี่น้องเนาะแต่แรกว่าสิเฮ็ดกระต๊อบหั้นนะบัดนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ทางมีงบเข้ามาหั้นนะ ทางไอ้แสงเพิ่นนำเนาะ โดยก็สิซื้อเสาดินว่ะตอนแรกหั้นนะ ก็เงินทางน้องราตรีที่ว่าอ่าสิเจาะน้ำนี่ก็สิเอามาเปลี่ยนเป็นซื้อท่อพี่น้องเอ้ยท่อห้องน้ำเนาะ อ่าสิว่าจั่งใดก็จั่งว่ากันใหม่พู้นแหละโดย
ขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีเชื่อนที่เชื่อน ห้องน้ำให้อันแม่น้องแรกอะขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้ อยามเจ็บยามเจ็บยาใดคำขายยามีเด้อให้เออ
สาธุเนาะ ก็
อัน
ดีใจนำที่เพิ่นช่วยเข้ามาหั้นแหละ
นอน นอนรับมื้ออัน พันดีเด้
โดย
อสาธุ
โดยดีใจนำแล้วเอากันเนาะที่อันเพิ่นช่วยเข้ามา ก็พี่น้องเนาะเพิ่นฝากมาเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังหลายดอกนะ แบบว่าเอาแต่เฮาอยากเฮ็ดโดยก็ว่าอยากเฮ็ดจั่งใดพี่น้องแนวมันอันขาดเหลือหั้นนะเพิ่นฝากมาแล้วเพิ่นก็ให้เฮ็ดตามสบายเลยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเฮาก็เห็นบ่มีห้องน้ำเนาะ ก็เลยอัน
เอาเอาไม่ก็ได้บ่ติ
บ่โอเคแล้วส่ำนี้ก็เป็นหยังดอก <laughs> ยังไว้ครับเออพรบ่เก่งพี่น้องยังบ่ลืมเนาะโดยบ่เป็นหยังอืม เดี๋ยวก็สิพากันกลับบัดนี้เนาะ โดยเอ้าสบายดี
ว่าพี่ ว่าพี่พัดนั่นได้ก็ขอขอโทษเด้อ
โดย โดยบ่เป็นหยังดอกเนาะ <laughs> เออเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบปกตินี่แหละพี่น้องเนาะมันมันบ่ลืม โดยเอ้าพี่น้องเอ้ยจากคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยน้องลาตรีก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาโดยจากคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี